กับช่องป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ค่ะพี่ๆค่ะวันนี้ป๊อปอายได้มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่วัด
ที่
สแบง วันนี้ป๊อปอายอยู่กับเจ๊ตู่พารวยแล้วก็น้องอมยิ้มแล้วก็น้องวายุนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ รถเจ๊ตู่พารวย
ไม่ตู่
มาน้ำกันค่ะพี่ๆค่ะ
อ๋อ
<laughs> ฮ้อน
เสือเขา ปะ ที่
ได้ล่ะ
คุณ
บริเวณวัดโดยรอบค่ะพี่ๆ
ใส่มือ
เดี๋ยวบ๊ายบายสิพาพี่ๆมา ไหว้ปู่อยู่นี่เด้อ ตอนนี้ก็คือ
อยู่ตรงนี้
นี่ค่ะ
เอ้าตรงนั้นกันนี่ดิ
คือนักท่องเที่ยวค่ะพี่ๆค่ะ ตรงนี้ก็เป็นลำน้ำชีเด้อพี่ๆน่าจะเป็นลำน้ำชีแหละบ่กล้าย่างไปเลยย้าน นี่เดี๋ยวเบิ่งส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ
บ่เสีย
น้องไปดูที่นี่แหละน้ำชี
นี่ไงสะพานไอ้บนสะพานบันได
นี่ค่ะ งามบ่ค่ะพี่ๆค่ะ สวยมากเลย มาแล้วอธิษฐานเอาเด้อพี่ๆค่ะ ว้า ลูกเอาทำไม อันนี้กับองค์ปู่ค่ะ สาธุ รักสมรักษาลูกหลานนะเด้อ บอกลูกผ่านกด YouTube ง่ายๆให้ลูกได้สร้างรายได้ได้นะเด้อปู่ รถก็ให้ได้ออกง่ายๆพบเจอแต่สิ่งดีๆนะอย่าให้มีอุบัติเหตุหรืออันตรายใดๆเข้ามากำมากายได้เด้อสาธุ ให้ได้ร่ำได้รวยนำบ้านนำเมืองเขาแหน่ นี่ค่ะ บริเวณปู่โดยรอบโดยรวมค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยร้อนสู้ตายคักค่ะ นี่ค่ะ พี่ๆเห็นบ่ แม่ย่าศรีปทุมมา นาคเทวีค่ะองค์นี้เด้อพี่ๆ เดี๋ยวป๊อปอายสิพาเดิน ไปชมเรื่อยๆ สถานที่วัดโดยรวมก็คือ อุดมสมบูรณ์มากค่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งไก่ป่า นกยูง นี่ค่ะ คือบริเวณวัดกำลังก่อสร้างเพิ่มเติมขึ้นเยอะมากค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ ตรงนี้เพิ่นก็สาธุ ลูกหลานมา สักการะมากราบไหว้ เด้อพี่ๆ รูปปั้นโบราณค่ะ บริเวณโดยรอบ บริเวณโดยรวม สองฝั่งทางก็เป็นน้ำพี่น้องคะ เป็นน้ำ แล้วก็เป็นองค์ปู่ อมยิ้มเข้ามาไปไหว้ปู่
ไหว้ปู่นี่ขึ้นไปไหว้ปู่เพื่อน
ไปแล้วเร็ว ไป
เอาโทรศัพท์ถือเอา
ขึ้นไปไหว้ปู่ ไปถ่ายคลิปเอาตัวเองอันตัว
มา กอบ ไปจุด ขอโชคเพิ่น
แม่แม่ แม่ตก มาไม่ให้เลือกเอง
เลือกเองก็เลือกใช่ไหม
เดี๋ยวเอาไปดวงที่ซุ่มสิจับเอาดอก ตัวใดปู่ก็เสียวมาให้ละ อุ้ย ฉันไลฟ์สดอยู่ เธอจะมาพูดไปแม่นะของฉัน ฉันไลฟ์สดอยู่
จ้ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ของทางช่องเจโสพารวยนะคะเนาะ มื้อนี้เดินทางมาวัดท่าสแบง นะคะ
ป๊อปอายสิพาพี่พาน้องมาจุดธูปค่ะ นี่ตอนนี้ป๊อปอายอยู่ต่อหน้าองค์ปู่เลย นี่ค่ะ โอ้ องค์ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องขานี่ เดี๋ยวป๊อปอายจะตั้งกล้องนะคะ ตั้งกล้องไว้ เราจะมาลุ้นไปด้วยกันว่าป๊อปอายสิจุดธูปได้ตัวใด
องค์ปู่ที่เฮาเห็นอยู่นี่เพิ่น
เรียบร้อยแล้วพี่ๆ ขา
ของพี่น้องที่ผ่านมา มาขอจุดธูป อยู่วัดท่าสะแบงนะคะเนาะตอนนี้ป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์กำลังสิจุดธูปเด้อพี่น้องเด้อ กำลังสิจุดธูปขอโชคขอหมานลองเบิ่งว่าเพิ่นสิขอเป็น ไปเที่ยวลาวมื้อนี้หรือว่าเพิ่นสิเอาไปเที่ยวรัฐบาลวันที่16เนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง FC ค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นชมบารมีขององค์ปู่เนาะค่ะพี่น้อง บารมีขององค์ปู่ สูงใหญ่งามหลาย วัดท่าสะแบงเนาะค่ะพี่น้องคะวัดท่าสะแบงเด้อค่ะเด้อ วัดท่าสะแบง
น้องเยี่ยม ไปเอาอันโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนำพ่อมาเนี่ย
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะจ้ะเนาะ คุณเดี๋ยวเราจุดเรากำลังกันถ่ายคลิปมาอยู่พุ่น
บอกพ่อมาถ่ายเอาคลิปธูปเนี่ย
ถ่ายจังได พี่น้อง FC ค่ะ รอลุ้นด้วยกันว่าป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์เราสิได้ตัวใดเนาะจ้ะเนาะเราสิอธิษฐานว่าจังใด เดี๋ยวเฮาจังค่อย
ไม่แท้ละ
นั่นพี่น้องเดี๋ยวเฮาจังค่อยเขาเบิ่งเพราะว่ามันแดดแห้งค่ะตอนนี้แดดแห้งร้อนหลาย วัดท่าสะแบงค่ะพี่น้องเลื่อยไปถึงจังน้อยอย่างเป็นแม่น้ำชีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแม่น้ำชีที่ว่ามี สายบุญเพิ่นฝันเกี่ยวว่าพญานาคย่างขึ้นมานี่ สององค์แล้วก็
แจกเหล้าเด้อเด้
เจ้าก็เลยได้มาสร้างค่ะ
อมื้อแลงนี่ล่ะปู่สาธุ
มาสร้าง องค์ปู่มาสร้าง
เอาอะไรนะ
พญานาค
ค่ะ
องค์นี้ก็
เอาเหล้านี่ล่ะ
โปรดภัยลูกหลานโปรดภัยพี่น้องที่ทุกผู้ทุกคนมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่จะได้
รอดูไปด้วยกันนะคะพี่ๆค่ะ
ล่างนะคะ องค์ปู่องค์ย่าค่ะองค์ตามล่างของเพิ่นนะคะพี่น้องคะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้อง
ตอนนี้ป้าบายก็ได้ทำการจุดเรียบร้อยแล้วก็ออกมานั่ง
กราบมาหลายคนเรื่องที่มาเพิ่นก็มากราบมาไหว้มาขอพรค่ะ
พักอยู่นี่ค่ะพี่ ไปถ่ายอยู่พุ่นไปบ่ายปู่นำเนี่ย
ขอมา ขอร่ำขอรวย
นี่มาหลบอยู่ใต้
รวยเลย
หลังคา
ขอให้บารมีขององค์ปู่จงปกปักรักษาครอบครัวให้อยู่ดีมีแรงช่วงนี้ช่วงใกล้ปีใหม่
ดีไปตากลม เอา
ที่วัดท่าสะแบงวันที่ 28 ที่สิฮอดนี่มีพิธีการสวดพิธีอันมงคลเด้อพี่น้องเด้อ สวด อีหยังล่ะเพิ่นเอิ้นสวดไอ้ เสริมดวงเสริไอ้สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาบูชาโชคแล้วก็ เสริมบารมีให้สูงให้ ไอ้เปลี่ยนจาก
เราก็ท่าเบิ่งกันค่ะพี่ๆค่ะ
คนที่บ่เคยมีโชคก็เปลี่ยนมาเป็นคนมีโชคคนที่ไม่เคยมีอะไรก็จะมีเพิ่นว่า สำหรับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ คือความเชื่อของเขาเจ้าเจตูก็เชื่อคือกันล่ะแต่พัดเข้ามารู้จักกันกับ ทางพระอาจารย์หรือว่าเข้ามาทางวัดท่าสะแบงนี่ชีวิตของเจตูก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือคือกันพี่น้อง
รอดูเลขธูปนะคะพี่ๆค่ะ
มีพิธีการเด้อพี่น้องเด้อสวดผู้ใดสิมาก็ได้เดินทางมานำกันก็ได้พี่น้อง
เพิ่นเฮ็ด
ในพิธีเฮาสิมีการจองกระทงค่ะจองกระทงแล้วบัดที่นี่เพิ่นสวดเสร็จแล้วก็สินำมาลอยน้ำแม่น้ำซีค่ะมานำมาลอยแม่น้ำซีนี่คือแม่น้ำซีเนาะค่ะเนาะจากที่เหลียวเห็นอยู่เนี่ย เพิ่นสิย่างลงไปลอยนี่ล่ะ ผู้ใดที่เอารายชื่อใส่แล้วก็สวดเสร็จแล้วเพิ่นสิลอยไปเพิ่นว่าสิ่งใดบ่ดีก็ให้ไป นำปีเก่าสิ่งใดดีดีก็ให้คนเข้ามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พร้อมเพิ่นว่า ทางผู้นำสวดก็เป็นทางพระอาจารย์อยู่วัดนี่แหละจ้าพี่น้อง ท่านใดที่สนจิตสนใจก็เดินทางมาได้เนาะค่ะเนาะ สวดเปลี่ยนชีวิตนะจากชีวิตบ่เคยมีหยังก็จะมีชีวิตบ่ดีก็ดีขึ้นในวันที่28ที่สิฮอดนี่ค่ะพี่น้องคะ จักสิมีหม่องนั่งบ่มีหม่องนั่งพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็เขาเจ้าก็พากัน ห้วยให้ว่าแถวนี้เขาเจ้าเตรียมกันหมดแล้วเด้ แต่เกตูนี่ ต้องได้เอารายชื่อ FC มาเองเพราะว่า บางคนก็เดินทางมาบ่ได้ เฮาก็เอาเงินใส่ซองให้ทางพระอาจารย์เพิ่น ผู้เพิ่นสวดให้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง FC เอาเฮาก็มารอลุ้นตัวเลขนำกันกับทางป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ เอาป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์เจ้าอธิษฐานว่าจังใด
สวัสดีค่ะพี่ๆ FC มื้อนี้เลยขอปู่ว่ามายามทั้งทีให้แตกลาวบึ้มๆเลยเด้อซั้นเดะ
เอาขอลาวเพิ่นบ่
ขอลาวค่ะมื้อนี้ขอลาว
เอาสิได้ไปเที่ยวลาวแล้วเด้พี่น้องบัดเทื่อนี้
เอามื้อนี้เอาให้ทันใจเลยบ่รวยมื้ออื่นดอกรวยมื้อนี้ล่ะสิรวยมื้อนี้ล่ะปู่เพิ่นสิให้อยู่ดอก
บ่ เอารวยมื้อนี้ก็รวยมื้อนี้
แต่ตอนนี้ <laughs> บ่ทันได้กล้าไปย่างไปเบิ่งธูปท่าให้ฮอดสามตัวก่อนจั่งสิย่างไปเที่ยเดียวมันร้อน
รอ
แต่ว่าเพิ่นก็จุดอยู่นั่นเดะ
เพิ่นก็จุดคือกัน
เพิ่นจุดอยู่นั่นมีสี่ตัว
เอ้ามีผู้จุดนำอีกอยู่ติ
แม่นมีผู้จุดอยู่มีสี่ตัวถ้าตรงกันนี่ฮือฮาเลยเดะ <laughs> บ่ใส่เดะลาวใส่ไทยพู้นเดะบัดนี้ ย่างไปเบิ่ง อยู่นั่นเพิ่นก็จุดอยู่ รูดซิปกระเป๋าดีๆ แม่ๆมาแต่ทางใดจ้า
แต่อันยโสจ้ะ
ป๊าดเดินทางมาพี้โดยตรงบ่แม่
โอ้ยยโสเพิ่นยังว่าไกลทอสูมาอีกยโส30
เอ้า
โลหนึ่งสูเป็นร้อย
ติ
นี่ยโสอยู่ใกล้นี่
เอ้า ติ โอ๊ยจักแล้ว
ของอยู่ฮอดปันขอนแก่นเนาะ ยังไปปาดใส่เพิ่นอยู่
เอาก็ว่าแม่นเพิ่นไกล <chuckles> ฮะ
ยังบอกเลย มาถ่ายไหม
เนี่ย ยังบ่ทันได้มาเลยพี่
ถ่ายรูปไหม
เอาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเอาพอตั้งกล้องปุ๊บนี่
ถ่ายให้
มาเลยบัดนี้
มายืนนี่ นี่ได้อยู่เดี๋ยว ถ่ายให้กูเก๋ด้วย
ป๊อปปี้ ถ่ายรูปให้เราหน่อย
มายืนตรงนั้นยืนตรงนี้ตรงสีฟ้า นี่ตรงสีฟ้า จะได้ฉันจะเป็นไหนเห็นหัวพญานาคยัง เห็นไหมเนี่ย
ถ่ายรูปก่อนพี่ๆค่ะ ยิ้มไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้รอลาวพัฒนากำลังจุดธูปขอปู่ค่ะ
ไม่รู้
หน้าปู่เอาข้างหลังก็ได้ เอาข้างหลังก็ได้
ข้างหน้านี่แหม
ร้อน เอา เลข5ทำไมเอียงเลี้ยวเอวอย่างนี้นะ ถ่ายหลายจุดไป ตามนี้ถ่ายหรือยัง องค์นี้ถ่ายยัง
ถ่ายมาแต่นี่แล้วก็ถ่ายกลับมาเดี๋ยวย่างออกไปพุ่น
เออ เขาก็เหลือแค่เดินตรงไปนั้นแหละ นี่ค่ะ พี่วายุนะคะ พี่วายุสวัสดีกล้องนะครับ หันหน้ามาดีๆลูก หันหน้ามาดีๆ
เปื่อยมันเปื่อย
แม่ว่าท่านได้ฮอดตัวเลขโทรศัพท์กูห่อนก่อน โอ้ได้ตัวใดละเลข
ยังบ่ทันได้ได้ป๊าดองค์นี้แหม
อาจารย์ต้องนี่ อาจารย์ต้องเดี๋ยวเราไปผูกแขนน้ำเพิ่น
คุณเนาะ คุณให้
ลงไป
ว่าแม่นเคยเห็นในฝันเหรอบ่
ตัวองค์ปู่เอ้ยลูกหลานเดินทางมามื้อนี้ เดินทางมาขอโชคขอมานขอพรขอร่ำขอรวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง นำเพิ่นได้เด้อปู่เอ้ย พระอาจารย์ก็ได้ขอให้บารมีของพระอาจารย์ปกปักรักษาลูกศิษย์ลูกหา คือยังผู้ขากับหลานน้อยเดินทางมามื้อนี้ล่ะเดินทางมาโดยใจจริง มากราบมาไหว้พระ FC เพิ่นมากราบมาไหว้ขอพรขอโชคขอลาภ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้ชีวิตดีขึ้น ร่วมในพิธีวันที่28นี่ก็สิได้มาร่วมในพิธีนำมาหมดทุกคนนี่ล่ะลูกหลานนี่ เพิ่นเฮ็ดอีหยังก็ให้เพิ่นได้ว่าอยากได้รถก็ให้ได้รถ ออกมาพอได้เอามาขี่มาให้อาจารย์ เจิมให้ สาธุ
เราไปตามต่อกันค่ะพี่ๆค่ะ
โทรศัพท์เครื่องนึง
นี่ เจตู พารวย
สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ย โทรศัพท์
บ่ได้คลิปน้ำเจตูดอกถ้าเบิ่งน้ำป๊อปอายโลด
เอาเลขน้ำข่อยนี่มันสิเกิดอยู่พี่น้อง ได้เลขตัวใดว่ามันถูกแตกหรอวะ
โอ้ย ใส่รองเท้าก่อน ห้า ห้าอะไรห้าอะไร
ไม่ออก
ห้า ห้าอะไร
มันออกหรือยังเราดูอยู่เมื่อกี้
ห้าอะไร <laughs> ขอวังหนึ่งนี่เด้นี่แม่ ขอเล่าพัฒนา
อันนี้เป็นลาวบ่
แม่นหนูขอเล่าพัฒนาวังหนึ่ง
ไม่ขอไทยเหรอ
ไทยเพิ่นสิ พิธีอยู่
น่าสิ7
อยาก ได้ยินเขาเจ้าว่างานมื้อใดเกาะ
วันที่ 28
เพิ่นสวดวันที่28 สิฮอด
วันที่ 28แม่
อ๋อสวดวันที่
แต่ถ้าแม่สิเอาลาวพัฒนาแม่มาเบิ่งนำกันนี่
เพิ่นได้เป็นตัวเลขแล้วพี่น้องไปให้ยางไปเบิ่งน้ำเพิ่น ป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ได้ตัวใดน้อเนาะ
หามาแล้ว
หาหยังล่ะบ่ทันได้
53
หาหนึ่ง
ใหม่หมดอยู่บ่
น่าสิหนึ่งแล้วนะ
บ่1กับ 3
หาบ่แม่นดอกคือเจ็ดแท้เนาะ
หานี่หานี่หา
อัน
บ่1กับ3บ่
หาหนึ่ง
7
เอาแม่นเลขผู้ใดขอไว้หั่น
เพิ่นมาขอก่อนเฮาเหรอเด้
อันนี้คือป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ขอเด้อค่ะพี่น้องขอเล่าวะติ
369
ขอเราพัฒนาโดยตรงเลยจ้ะ
วันนี้ใช่ไหม
วันนี้
มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เราจะรวย
เราพัฒนา51มาแล้ว โอ้เขาเลขรูดเจตูเลย51เขาฮอดโตเจาะ
สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มยี่สิบห้าก็ออกแล้วแม่ เอา
แม่มาจากบ้านใดจ้ะ
ผู้หนูได้เรื่อยอยู่ได้แม่
ฮะ มันก็ย่างค่ะ ทางใดล่ะแม่
อำเภอเมืองจ้ะ
บ่
ร้อยเอ็ดนี่แหละจ้ะ
โอ้ทางอำเภอเมืองเนาะ พี่น้อง FC ค่ะท่านไหนที่รอสำหรับรอลาวเนาะค่ะเนาะ ป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์กำลังขออยู่ได้แล้ว51เนาะค่ะเนาะ 51หรือว่า 15 โอ้
เจ็ดเนาะ หนึ่งต้น
หนึ่งแม่หนึ่ง
ตำใจเลยค่ะพี่น้องเต็มเต็มเลยครับ
หนึ่งแต่ว่าหนึ่งกับเจ็ดกับตัวเดียวกันคือเก่าอะล่ะ
ตำใจจริงเลยพี่น้องกับตัวเลขแนวทางอันอยู่ในกลุ่มของเจตูเนาะเลขลาวของเจตูวิ่งรูดไปที่9กับ5
โอ้ยเนาะ
วิ่งรูดไปที่9กับ5ค่ะพี่น้องตอนนี้ป๊อปอายสาวเจตูจับคู่ให้ก็คือ 91 54 57
<laughs> โอ้คือหูจักคาเฟ่ว่ะ ถ้าเป็นหาอีกถ้าเป็นหาอีกนี่ฮือฮาเลยเด้นี่อันนี้เป็นหาหนึ่งหาดีบ่ดีออกหาหาเพราะว่าวันหนึ่งออกเก้าเก้าหกหกก็ออก
อยากได้ 53
ค่ะ
สี่สี่ก็ออก
อยากได้535
ทางปุ่นเป็นองค์ญาค่ะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้คือขอโชคขอลาภนำองค์ปู่อยู่ก็เลยพาพี่น้องอยู่นี่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะ รอลุ้นไปด้วยกัน
เธอไม่ใส่เสื้อแขนยาวเธอเข้าร่มก่อนก็ได้
ว่าสิได้ตัวใด
อืมดำบ่เป็นหยัง
ข่อยมานั่งเฝ้าให้พี่ให้น้องเบิ่งปานนี้ล่ะพี่น้องขา
หนูดำบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวสิพาขึ้นไปกราบพระอาจารย์ก่อนเอา นี่แล้วจังไปกราบพระอาจารย์ก่อนเพราะว่าไปมาฮอดแล้วซ้ำเห็นเพิ่น
เจ้าเจ้า
โอ้ยโทรศัพท์ข่อยเป็นอีกแล้ว
อัดอย่าอัดเที่ยละหลาย
แบตหนูเหลือ 2%
คันสิอัดก็คันสิเอ้า
มันฮอด
ถูกเพิ่น
ตกมาจากไสล่ะ
ธูปเพิ่นตก
<laughs> ตกมาจากไสเพิ่
ตกมาแต่นี่แล้ว
นบ่เสียบบ่
เสียบ
เสียบ
เอาเสียบ
เด็กน้อยเพิ่นยังเสียบอยู่
เอา
ที่หลอก
เอาอย่าว่าสิให้จั่งซี้เถาะปู่ <laughs>
ที่ธูปจักดอกนั่น
จักดอกยิ้ม
เก้าดอก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ดอก
ธูปตกเสยพะนะพี่น้อง
8หรือก็3มันก็9
ว้ายอย่าว่าเนาะอันนั่งอยู่จั่งซี้แหม
ธูปเก้าดอกตกพี่น้อง นั่ง
อัน
เอา
น่าจะแปด
นี่หยัง
อันนี้ก็ตก
บ่แปดกับเก้าแม่มีสองตัวแล้ว
เอาตอนนี้รอลุ้นตัวเลขนำกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ
บ่แปดกับเก้า
น่าสิแปด
ฮะ
น่าสิแปด
แปดหรือเก้า ดีๆ
เดี๋ยวใหม่ว่าท่านได้เบิด
น่าจะแปด
โอ้หูแล้วมันเป็นหยังมันคือฮ้อนไว้ มันเปิดไอ้พาสปอร์ตหลาย
พาสปอร์ตพาสปอร์ตย้ายที่เดินทาง ฮอตสปอร์ต
เออมันเปิด
พาสปอร์ต
มันเปิดอันนั้นหลาย
เห็นว่าสิไปเที่ยวลาวกันนะ
ก็คือปืดพอแล้ว
8518 518เด้อค่ะพี่ๆค่ะ
815 518บ่
แมน
อ๋อ
18อย่าลืม19เด้อนี่
แม่
29
เออเพราะว่าธูปเก้าดอกตกเนาะ
แมนเอาเบิ่ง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 เลข8เบิ่งเลข8วูบวับวูบวับอยู่
ธูปตัวนี้หล่นนะคะพี่น้องคะ เอาพี่น้อง FC ค่ะนี่เด้อป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ขอเลขเล่ามือนี่จากองค์ปู่พญานาคจ้ะจากองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะเนาะอยู่วัดท่าสะแบงเนาะค่ะเนาะ
ลมลมลม
ก็ยืนอยู่นี่เนาะ
วันนี้ธูปอันใดตกลงวังหัน
นี่ธูปอันนี้เลย
ธูปอันนี้บ่
อันนี้มีเก้าบอที่แรกเพิ่นปักอยู่นี่หงายหลังทวนลงมานี่ล่ะ
เน็บไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง เอา
บัดที่นี่ก็เลยเอาเสียบไว้ บัดที่นี่คันตีง่ายๆคันสิเอาล่างเด้เอาล่างเด้พอตกลงนี่ล่างจังได้ก็ล่าง
ห้าเก้านะอ๋อล่าง เออ ล่าง ล่างหยังเก้า
เก้าอันนี้เก้ายืนสองคนเป็นสองนี่ 92แม่นล่างพอตกโปกลงนี่ล่ะ
เก้า อ๋อพี่น้องเล่าพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อมือนี่เด้อ815 518เนาะค่ะเนาะอ้าวสาวป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์
แม่นล่างล่างก็ให้พร้อม ล่างให้
ล่าง
บ่
เพิ่นให้ตัวใด
592บนเพิ่นให้518เพราะว่า
518
แม่นบนนี้อยู่เลขธูปอยู่เทิงกระถางใหญ่
เออ
ล่างนี่ธูปตกเด้ <laughs> อยู่สองคน
เออ พี่น้อง FC ใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะจ้ะเนาะอ่ะ
นะ โอ้คันแตกอีหลีนี่
สำหรับตัวเลขแนวทางของทางป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ขอ
แตกอีหลีนี่ สิได้มาเลยเด้บัดนี้
น้องค่ะ โชคมันๆผู้ใดมักน้ำเพิ่นกระชับนะคะเนาะ
แม่ว่าจะต้อง
เอาไปคือบ่ไปถ่ายเอาคลิปเขานะว่างี้
จักแหล้ว
เขาสิได้ตัดลงนี่แหม
ย่างถ่ายมาแต่พู้น มานั่งเดี๋ยวนี้
เออคือแบบว่าให้ถ่ายเอาเราด้วยไงเราจะไปตัดลงงาน
ไป
มา
พาซื้อจมูกซื้อเอา ซื้อไปกิน ไปไหว้อาจารย์
เดิน แม่ๆเพิ่นมาไหว้กันหลายบ่ค่ะพี่ๆค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ปู่เวสสุวรรณ
อยู่วัด
ไหว้ปู่เวสก่อนบ่ ยืนไหว้ก็ได้ดอกเด้เนาะ
มาละหนังตัวเนาะ
บ่ อันบ่เอาธูปได้บ่
โอ้ตายไปเฮาไปไหว้พระอาจารย์ได้นี่
อืม ฮะ
จังแล้ว
นี่ค่ะบริเวณ เอาคือบ่ถ่าย
แม่ป๊อปปี้
เขาก็ถ่ายอยู่เขาสิถ่ายหรอกเขาสิถ่ายนำก้นนี่ล่ะ
เอากันกินไปไหว้อาจารย์ก่อนยังลงมาทายห่วย ไปไหว้เพิ่นก่อนยังลงมาทาย
ตอนนี้กำลังเดินทางไปหา พระอาจารย์
ไปไหว้
ต้อม
แม่นไปไหว้อาจารย์ก่อนยัง ลงมาทาย
ตอนนี้เนี่ยค่ะเพิ่นกำลังสิสร้างขึ้นไปค่ะพี่ๆ
แม่สิฟ้อนบ่แม่คือแต่งตัวสวยแท้ โอ้นายมาโอ้ยก่อนนายสิมาเฮาต้องไปไหว้ก่อน
นี่ค่ะ
บ่ซั้นเฮาสิบ่ได้ไหว้อาจารย์ก่อนเพิ่นสิมาเนาะ ไป อีหล่า
เอา นะคะ
เอาไปเอากระเป๋ามา
เขียน
ลงคลิปก่อนเป็นหยัง
เอา
ลงก่อน
ไลฟ์สดไหม
เอาลงก่อนลงคลิปก่อน ลงก่อน
สดเลย